ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยอยู่กับงานติดตั้งฟิล์มกันร้อนนะครับของ huper optik นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือผ้ากันเปื้อนของ V-kool ก็จริงแต่ว่าตัวรถเนี่ยติดตั้งของ huper optik นะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฟิล์มเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ไหนบ้างแต่ huper optik จะมีทั้งหมด 3% นะครับ40 60 80 อันนี้จำง่ายๆแต่ว่าตัวรหัสฟิล์มอาจจะอีกแบบหนึ่งนะครับตัวฟิล์ม huper optik คือฟิล์มเซรามิกนะครับแตกต่างกับฟิล์ม V-kool นะครับฟิล์ม V-kool จะเป็นฟิล์มที่ทำมาจากแร่โลหะแร่เงินแร่ทองทำให้สัญญาณดิจิตอลนะครับไม่สามารถผ่านได้ก็เป็นปัญหาในส่วนนั้นแต่ในส่วนของตัวฟิล์ม huper optik สัญญาณดิจิตอลผ่านได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Easy Pass ก็ตามหรือว่าจะเป็นประตู บ้านหมู่บ้านต่างๆก็ตามนะครับ huper optik จะมีนะครับสีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมนะสวยงามมากๆก็จะเป็นรหัสตามนี้ครับ Huper CP35 คือ 40 นะครับ แล้วก็ CP20 คือ 60 นะครับแล้วก็ CP05 คือ 80 นะครับ huper optik ครับแน่นอนครับ รองรับสัญญาณดิจิตอลทุกอันนะครับใครที่สนใจทำการติดตั้งฟิล์ม huper optik ติดต่อสอบถามมิกกี้เสร็จรถสวยได้ขอบคุณ V-kool วิภาวดีด้วยครับ สวัสดีครับ